สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยบิ๊กรถบ้านสเก้าเจริญนะครับผม วันนี้มารีวิวรีวิวรถตัวเองนะครับผม นี่ครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับเนาะจากแต่ก่อนก็เป็นล้อ อาร์ อี นะครับผม อาร์ อี สามสิบ นะครับผม แล้วก็แต่ก่อนยังไม่มีแก้มคาร์บอนครับ ตอนนี้มีแก้มคาร์บอนแล้ว ก็แต่งไปเรื่อยๆครับผม เติมทีละนิดทีละหน่อยเดี๋ยวก็เต็มเองนะครับผม ก็สำหรับผมเองก็เป็นคนที่ชอบแต่งรถคนหนึ่งนะครับผม ก็แต่งไปครับมีความสุขครับผมทำในสิ่งที่ชอบนะครับผมทำแล้วมีความสุขก็ทำไปครับช่วงนี้ เดี๋ยวมาดูรอบคันก่อนนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับทรงหล่อมากครับล้อนี้ก็ผมเปลี่ยนเปลี่ยนมาผมก็ผมว่ามันสวยนะครับผมค่อนข้างจะถูกใจเลยนะครับคันนี้ล้อเนี้ยนะครับถูกใจมากเลยล้อเนี่ยเปลี่ยนมาก็ถูกใจครับ เป็นสไตล์ล้อหุบนะครับไม่ไม่ยื่นนะครับเป็นแม็ก แปดจุดห้า นะครับตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นแม็กเป็นใน อีแบนนะครับผม อีแบน แปดจุดห้า นะครับสี่วงเลยดูอีกมุมข้างเนี่ยนี่ครับผมก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีประมาณนี้ครับผม มีคาร์บอนคาร์บอนนิดๆหน่อยๆคาร์บอนก็เปลี่ยนมาก็เป็นลาย เอฟ วัน นะครับผม ของมอนซ่านะครับ เอฟ วัน มอนซ่านะครับ เป็นงานหุ้มนะครับ ไม่ใช่งานเพียวนะครับผมรถใช้งานนะก็ต้องเอางานหุ้มดีกว่าแต่ไม่ล้นนะครับ ไม่ล้นมากนะครับ ล้นนิดเดียวครับล้นแก้มยางครับ นิดเดียวไม่เยอะครับกำลังสวยครับ สเปคยางก็ตัวนี้เป็นของกู๊ดไลท์นะครับผม ยางกู๊ดไลท์เป็นยาง soft นะครับ เป็นเบอร์สองสองหกห้านะครับ เป็นเบอร์สองหกนะครับผมสี่เส้นเลยสองหกห้าสี่เส้นเลยนะครับผมผมชอบชอบทรงนี้มากเลยตอนเนี้ยผมว่าท ทรงนี้กำลังโอเคเลยเนี่ย นี่ครับ สวยนะครับผม ถูกใจมากครับล้อลายนี้ มันเป็นสไตล์แบบคลีนคลีนเรียบๆดีนะครับ แบบ แบบมันดูเรียบๆนะครับ แต่แต่มันสวยล้อเนี่ยสำหรับความคิดผมนะ นะครับ นี่ครับ มันไม่ค่อยล้นเท่าไหร่นะครับเนี่ย ล้นนิดเดียวนะครับ ก็มีคาร์บอน ฝาคาร์บอน มีแก้ม มีประตูไอ้มีฝาท้ายนะครับ โปรเจกต์ต่อไปผมก็ เล็งๆไว้อยู่นะครับ ประตูนะครับผม รอถูกหวยก่อนนะครับ ประตูมาแน่ครับ ถ้าถูกหวย ประเด็นคือมันไม่ถูกสักทีนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ใครที่ติดตามช่องผมนะครับ ก็รอดูนะครับว่าโปรเจกต์ต่อไปผมจะ ใส่คาร์บอนตรงไหนบ้างนะครับ นี่ครับ ก็ทำเรื่อยๆนะครับ ไม่เน้น ไม่เน้นทำปุ๊บปั๊บปั๊บเลยนะครับ <laughs> เพราะไม่มีงบนะครับผม ตามตามงบครับผม นี่ครับ ก็ต่อไปก็จะมีโปรเจกต์อยู่นะครับผม เดี๋ยวรอดูว่าจะมีตรงไหนบ้างเนาะ ครับ นี่ครับ เป็นรถสไตล์วัยรุ่นนะครับผม นี่ครับ ใครสนใจสอบถามได้นะครับผม สเปคโหลด หน้าหลังยังไง สเปคยางไง ล้อแบบไหนนะครับผม ผมมีร้านร้านแนะนำอยู่นะครับผม นี่ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม ไม่มีอะไรมากครับ ก็มารีวิวผ่านๆเฉยๆนะครับเนาะ รถตัวเอง ก็เดี๋ยววันหลังผมจะมีรถทีมงานมาหลายๆคันนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวแบบ สามสี่ คันเลย มีแต่เด็ดๆแน่นอนครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ